สกู๊ปของเราในวันนี้นะคะ ว่าด้วยเรื่องของเบื้องหลังสัตว์ประหลาดชุดยางค่ะ ส่วน Home Entertainment นะคะ กับภาพยนตร์เรื่อง Bastille Day ค่ะ และ Now Showing นะคะ กับภาพยนตร์สองเรื่องด้วยกันนะคะ Sully และเรื่อง Bus
บัสติล
Bastille Day นะคะ และ Now Showing กับภาพยนตร์สองเรื่องด้วยกันค่ะ Sully กับ Shin Godzilla ค่ะ
Aileen, kenapa kamu tolong aku? Nyelamatin aku. Apa kamu tahu siapa aku sebenarnya? Karena aku nggak tahu. Aku nggak ingat. Tapi aku janji, apapun jawabannya, aku akan cari kamu. Aku harus cari kamu.
สวัสดีค่ะ
ลืมหมดสลงสเลด
ขอต้อนรับเข้าสู่
ลืมหมด
<laughs> เอาใหม่นะ
สลงสเลดสี่สามสองแปะเอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
อ
Viewfinder นะคะ สดๆ แบบนี้ทุกวันเสาร์เลยค่ะ อยู่กับพวกเราวันนี้นะคะ สามคนด้วยกันค่ะ อลิส พี่ต่อพงษ์แล้วก็พี่จีน สวัสดีค่
เย้
สวัสดีครับ
เย้สวัสดีครับสวัสดีค่
ะ
สวัสดีครับ
ะผัดกันหายกันไปอาทิตย์ละคนอาทิตย์ละคน
พี่อภินันท์
ที่หน้าเหลือพี่ต่อกับพี่นันสองคนนะครับ เอาที่สนุกดี คุยกับมัน <laughs> ไปเรื่อยๆถั่วซะหน่อยนะ
เดี๋ยวจะเอาเบียร์มาตั้ง เดี๋ยวเออเอาเบียร์มาตั้งแล้วคุย
ไม่เอาไม่เอา
แล้วคุยกับมันได้
อ้าววันนี้กลับมาสดเหมือนเดิมนะครับทั้งทาง
ค่ะ
True Vision สามหกเจ็ด ช่องซูเปอร์บันเทิงนะครับแล้วก็ทาง Facebook Live ของ
ครับ
รายการ Viewfinder นะ
Facebook Live มาแล้วเหรอฮะ
ก็ใครไปคุยแชทใน Facebook ก็คุยกับพี่ต่อไปนะครับ
อ่าได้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 อ่ะโอเค
โอเคไหมพี่โอเคนะอ้าวเข้าประจำที่สถานีรบ <laughs> แล้วก็เหมือนเดิมนะครับใครที่ชมอยู่ทาง
ค่ะ
Facebook Live นะครับแชร์นะครับอย่าดูเฉยๆช่วยกันทำมาหากินด้วย แชร์นะครับ
เออเขาบอกว่าเวลาเขานับว่าจะจะขายโฆษณาซื้อโฆษณาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
กับเว็บหรือหน้าเพจเขาเอาการเข้าถึงเป็นหลักนะ
ฉันก็ต้องแชร์เยอะๆฮะ
เออการเข้าถึงคือแปลว่าคุณต้องแชร์
อืม
ทำอาหารกินกันหน่อย
แปลว่า
คือ
ก็เจอหน้ากันก็แชร์
หนูต้องแชร์คราวที่แล้วหนูก็แชร์
เฮ้ยแช
ใช่
เ
ร์เราเห็นอยู่แป๊บ
เจอ
ออ
หนึ่ง
ใช่
คราวที่แล้วหนูเห็นหนูก็แชร์อย่างงี้
อ่ะอย่าลืมนะครับโชว์ให้ดูกันจะจะทาง Facebook Live อ่ากล้องเข้ามาเลยครับ
อื ม อืมแล้วทำไมไม่ขึ้นล่ะ
ใจเย็นครับพี่
Watch me live
นี่นะครับยังน้อยไปครับตัวเลขที่เห็นอยู่มันยังน้อยเกินไปนะครับช่วยกันแชร์กันเข้าไปเยอะๆครับ
นะครับ แต่มันกระตุกจังไง
ชมครับเน็ตเราไม่ดีพี่
เน็ตเราเอง
เน็ต
อ๋อ
ค่ะ
เราเองในห้องนี้เลย
อะไรแล้วเสียตังค์เป็นปีปีแล้วเท่าไหร่ทำไมมันมันเป็นเน็ตค่าอะไรวะ
เออนั่นเลยครับผมก็งงเรื่องนั้น อ้าวอย่างนั้น Viewfinder Fanpage ตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืม
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ที่เดิมครับ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ สำหรับใครที่ถนัดทางโทรศัพท์มือถือส่งเป็น เอส เอ็ม เอส มานะครับ
เปิดปิดใหม่ปะ
Yes sir.
วันนี้มีประเด็นให้ร่วมส่งข้อความมาพูดคุยกันนะครับคืออันไหนวะ
วะ
นี่เลยค่ะ ชุดฮีโร่สัตว์ประหลาดปีศาจเครื่องแต่งตัวนะคะ ที่คุณประทับใจพร้อมกับเหตุผลนั่นเอง
ไอ้พวกชุดเขาเรียกไงชุดของซูเปอร์ฮีโร่อย่างนั้นก็ได้
หนูเคยใส่ Hit Girl ในรายการนี้
ใช่ พี่อาจจะมีรูปนะ
อุ้ยไม่เอาไม่ต้องหา
พี่อาจจะมีรูปจริงๆ
จิ๋วแจ๋วเจาะโลกเหรอ
ใช่
พี่อาจจะมีรูป
ใช่ป่ะเขาชื่อ Hit Girl ใช่ป่ะ
ฮิตเกิร์ลใช่จิ๋วจี๊ดซึ่ง
จิ๋ว
จิ๋วจี้จิ
ตอนนี้ไม่จิ๋วแล้วไม่จิ๋วแล้ว
จี๊ด
ใหญ่เลยฮะ
โหยตอนนี้ก็
ใหญ่แล้วจี๊ดแต่จี๊ดอยู่
<laughs> จี๊ดอยู่จี๊ดอยู่แต่ว่าเธออาจจะใส่ชุดเดิมไม่ได้
จี๊ดอยู่ <laughs> ส่งมาครับ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับรางวัลที่มีมาแจกในรายการวันนี้เพียบเลยครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เริ่มจากเสื้อยืดนะคะ จากภาพยนตร์เรื่อง Sully ค่ะ จาก Warner Brothers Thailand นะคะ
ครับผมตามมาด้วยอะไรอีกเสื้อ
เสื้อยืดนะคะ จากชิน Godzilla ค่ะ มงคลภาพยนตร์ค่ะ
ครับผม
นี่เลย
และสุดท้ายเป็น ดี วี ดี ใช่ไหมครับ
ย่างมีกระเป๋าด้วย Pete's Dragon นะคะจาก Walt Disney Thailand ค่ะ
ยังครับ โอ้กระเป๋าโคตรเจ๋งเลยพี่ ดูดิ และสุดท้ายเป็น ดี วี ดี นะครับจาก United Home Entertainment นะครับ
Yes sir.
เดี๋ยวผมขยับให้
นี่เลยค่ะ Angry Bird
ยิ่งขยับยิ่งเบอร์ ทูน
Toons
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเดอะมูฟวี่อันนั้นนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่นะครับดูดีๆนะครับ
ค่ะ
Angry Bird Toon นะครับส่งมา เอส เอ็ม เอส ที่เดิมนะครับรวมทั้ง Facebook Live มาพูดคุยกันในรายการวันนี้เมื่อกี้เปิดไปต้นรายการคืออะไรครับอลิส
ใช่ ต้นรายการนะคะ เป็นภาพยนตร์เรื่อง Headshot ค่ะ I Will Find You
ตัวอย่างหนังใหม่ของพระเอกนักบู๊ชาวอินโดนีเซีย
ซึ่ง ซึ่งดูแล้วน่าจะมันกว่า Headshot ไทยนะ
คนละแบบ เราเทียบกันไม่ได้
ไอ้ช็อตไทยคือไหนพี่
Headshot ไทย
ฝนตกขึ้นฟ้าปะ
ฝนตกขึ้นฟ้า
ฝนตกเออ
ใช่ปะ Headshot
อ๋อนั่นไม่ได้คาดหวังความมันเลยพี่ คาดหวังว่า
ใช่
ผมคาดหวัง <laughs> เฮ้ยทำไมผมคาดหวังว่าผมผมคาดหวังชนิดแบบว่า
คาดมาก
คือตีลังกายิงเลยอ่ะเพราะว่าเพราะว่าพี่เขาเห็นทุกอย่างตีลังกาไหมถ้าพี่เขากระโดดตีลังกาแล้วยิงตลอดเนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ
จะมันกว่านั้น
กะว่าใช้เงื่อนไขนี้ในการเพิ่มความแอคชั่น
มันคงโคตรมัน
จำได้ตอนนั้นคุณพจน์อานนท์มานั่งในรายการเราถามผมถามเรื่องฝนตกขึ้นฟ้าเนี่ยแกบอกว่าถ้าเป็นพี่นะพี่จะถ่ายให้มันกลับหัวทั้งเรื่องเลย
อืม เป็นหนังทดลองไปอีก
พจน์อานนท์
ค่ะ
เลยไปดูหนังแกแปดแปดแปดไอ้นี่คือ Headshot นะครับก็ยังคง
ค่ะ
คนกำกับคือไหน
ก็อีกคนเป็นดีๆอ่ะดี
คนกำกับ ชื่ออะไรเนี่ยคิมโมสแตมโบไม่ผู้กำกับเนี่ยไม่ใช่ผู้กำกับ
คิมใช่
The Raid นะครับผู้กำกับ
The Raid
The Raid นั่นเป็นฝรั่งใช่ไหมแต่ว่าได้ได้อูโก้ไวส์มาเล่นนะครับแล้วก็ผู้หญิงอีกคนที่เอ่อที่เราเคยเห็นหน้าก็คือจูเลียเอ
ได้ผู้ สาวค้อน
เอสเตเรดอะไรนะ
สเตเล่เอสเตเล่นี่คนนี้
เอสเอสอะไรสักอย่าง
เคยอยู่ใน
หูย
ฉากนี้โหดมากเลยนะ
เป๊ะนะ
เอ่อฉากนี้
เรา เรา
แล้วตาแกแหกด้วยหน่อยนึงอ่ะ
เรา เราชมแกแหกอยู่แล้วแกแหกอยู่แล้ว
คือคือคือตาแกบอดข้างนึง
แหกอยู่แล้วแหก
แต่ว่าแกใช้ค้อนในการต่อสู้เพราะเชี่ยหัว
ไงเนี่ย เออ
โอ้ย
แก แกชอบไทวินซิกมั้งผมว่านะ
อืม
ถือค้อนอย่างเงี้ย เนี่ยครับแล้วแกก็จะมา เล่นในหนังเรื่อง Headshot I Will Find You
เป็นตัว
ค่ะ
เรื่องนี้ด้วยนะครับ
ไหนวะ
ก็หนัง
แกเล่นเป็นตัวไหนอ่ะ
โอ้หนังฉายไปรอบนึงแล้วครับไปถึงใน Headshot เลยฮะ
ใช่ฉายที่โตรอนโตฟิล์ม
ไม่ใช่เอสเตเรดอะไรนะ จูเลียเอสเตเรเล่
ครับครับ
แกเล่นเป็นตัวอะไรอ่ะ
ไม่
ไปถึงใน Headshot เลยฮะ
ใช่
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกฮะ
ไม่ใช่แต่ไม่ใช่เป็นนางเอกนี่หว่า
ไม่น่าใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช
อื่ม
เป็นตัว
ไม่ใช่
นักฆ่าอีกตัวมั้งฮะ
ฟังดูแล้วเหมือนเรื่อง Total Recall เลยนะ
เนื้อเรื่องใช่ไหมฮะ
อืม
นะนะอ้าวหนังฉายไปเก้ากันยานี้ได้ไปที่โตรอนโตฟิล์มมานะครับส่วนในไทยยังไม่แน่นอนครับว่าจะเป็นอย่างไร
ค่ะ อืม
เอาตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันบ้างสัปดาห์หน้ามีอะไรฉายบ้างนะครับเอาเลยไหมหรือว่าแจกตัวหนังก่อน อ่าเขาบอกแจกตัวหนังก่อนครับ
ค่ะผมก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาแจกบัตรชมภาพยนตร์เรื่อง The
In
Infiltrator
Infiltrator Infiltrator หนัง เนี่ยผมผมพูดคุ้นเหมือนมีใครเล่นนะ
Infiltrator
ทีมงานจ๋า อ๋อ
อ๋อ
ไอ้ Breaking Bad พี่ มิสเตอร์ White ไฮเซนเบิร์กเล่น
อ๋อ อ๋อ
ไมเคิลไครสตันใช่ไหมฮะ
อันนี้ based on true story ใช่
ใช่ ใช่ใช่
ไม่
ไหม
น่าจะนะ
อารมณ์แบบ ปนปนปลอมปลอม
ใครอยากจะดูแผนปล้นเหนือเมฆเรื่องนี้นะครับสิบสองกันยายนนี้จะฉายที่เอสพลานาดรัชดาครับสิบรางวัล
ค่ะ
ให้ลงท้ายคำว่า ไอ เอฟ ทำไมอ่ะ
I F if
ไอฟุกเหรอ ไอ เอฟ ดิไอแฟก หรือไอไออะไรดี
I F ไม่
F F F
if if
F F
If if
F
if
if
F นะครับอ่ะส่งมาครับ
if
สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสัปดาห์หน้ามีหนังเรื่องอะไรจะเข้าโรงฉายบ้างนะครับ Coming Attraction ครับ
ค่ะ
มือเย็นจังออกมาจากตู้เย็นเลย
แล้วชื่อจันตรี
ชื่อนี้เฮียชอบ
สำหรับ Coming Attraction ประจำสัปดาห์นี้ นี่ขอบอกเลยว่ามีแต่หนังดีๆทั้งนั้น เริ่มกันที่หนังจากประเทศเพื่อนบ้าน ที่คราวก่อนแกก็ทำหนังเหยียบกันขี้แตกมาแล้วทีนึง มาคราวนี้คุณพี่ก็ยังไม่ทิ้งเรื่องเดิม
ตัวอะไรนะโอ้โหไอรอนแมนเอาเหยียบขี้วัวเลยนั่น
โอ้รองเท้าใหม่ซะด้วย
ก็ไม่รู้ว่าติดใจอะไรนักหนา ส่วนใครที่ติดใจในความฮาจากสบายกง ก็คงจะไม่ต้องพูดอะไรมาก ถ้าอยากดูก็เชิญตามสบาย มีฉายทั่วไปตามโรงภาพยนตร์
จันเตรีย นั่นไปแล้ว จันเตรีย
จากหนังผีเขมรทีนี้ลองมาดูแอนิเมชันการวิ่งหนีผีของคนเกาหลีดูบ้าง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ Train to Busan ทำรายได้จนคนนำเข้ามาฉายยิ้มสปากฉีกก็เลยต้องตอกย้ำความสำเร็จด้วยการเอาการ์ตูนเรื่องนี้มาฉาย ซึ่งเรื่องนี้ก็จะทำให้เราได้รู้ว่าที่มาที่ไปของความวินาศสันตโรที่เริ่มต้นจากกรุงโซลแล้วค่อยไปปูซานระหว่างทางนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างอยากรู้ต้องตามไปดูกัน
집에 가고 싶어요.
そんなに好きだったんすか？
当たり前だろ。家族だぞ。
มากันที่หนังที่เขาบอกว่าเป็นหนังอบอุ่นแม่อบแล้วอุ่นสงสัยจะเป็นหนังเกี่ยวกับเตาไมโครเวฟละมั้งทุยจะบ้าเหรอเขาหมายถึงหนังครอบครัวต่างหากโดยในเรื่องในอีตาคุณพ่อแกก็เป็นนักเขียนที่หย่ากับภรรยาพอเริ่มตกอับก็หันมาจับแว่นขยายจนกลายเป็นนักสืบเอกชนซึ่งความสุขอย่างเดียวของแกก็คือการได้เจอหน้าคุณลูกแม้ว่าจะมีโอกาสแค่เดือนละครั้งก็ตามจนกระทั่งในวันที่พายุลูกหนึ่งได้พัดพาเอาครอบครัวนี้มาอยู่ด้วยกันอีกครั้งแม่ดูจากเนื้อเรื่องแล้วท่าทางคงจะได้น้ำตาไหลกันเป็นโอ่งเป็นแน่แท้ใครชอบแนวซาบซึ้งสะเทือนใจหนังพี่ยุ่นนี่ไม่มีใครเกินเชิญไปพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองก็แล้วกัน
台風の夜が教えてくれた本当に大切なこと。
花も実もつかないんだけどね。なんかの役には立ってんのよ。
That drugs will not be tolerated.
กับหนังแนวอาชญากรรมที่สร้างมาจากเรื่องจริงว่าด้วยเรื่องของเจ้าหน้าที่ศุลกากรสหรัฐยอมเสี่ยงตายร่วมมือกับ เอฟ บี ไอ ปลอมตัวเป็นนักฟอกเงินแทรกซึมเข้าไปในวงจรธุรกิจของปาโบเอสโคบาเจ้าพ่อขายยารายใหญ่การสืบสวนที่เต็มไปด้วยอันตรายพลาดเพียงนิดเดียวมีเสี่ยวคงได้ตายคาส้วมรวบรวมความกล้าเข้าไว้แล้วตามไปดูกัน
This was an audition. You got the part.
That's me, Alex Daniluk.
กับเรื่องราวการแฮ็กบรรลือโลกที่มีจุดเริ่มต้นจากเด็กชายชาวยูเครนที่ย้ายมาอาศัยอยู่ในแคนาดาแต่แล้วคุณแม่ที่ทำงานธนาคารก็มาโดนไล่ออกอย่างเจ็บปวดแกจึงเริ่มต้นล้างแค้นด้วยการเรียนรู้วิธีการแฮ็กระบบธนาคารจากองค์กรลับที่ใช้ชื่อว่า Dark Web แล้วก็เอาเงินไปใช้สบายแฮพอทำไปทำมากลับติดใจจากการแก้แค้นก็เลยกลายเป็นการทำเพื่อสนองนิดเป็นมิจฉาชีพแบบ full time มีผู้ร่วมขบวนการมาอีกสองกว่าจะรู้ตัวอีกทีคุณพี่แกก็ดังไปใหญ่จนมีตำรวจหลายนายอยากจะได้ลายเซ็นคุณพี่แล้วพาไปเข้าคุกเรื่องราวที่ดูแล้วน่าจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนที่ยังทำธุรกรรมกับธนาคารใครกลัวว่าฝากธนาคารแล้วตังจะหายก็เอาตังใส่ไหฝังดินไปก็แล้วกัน
Money doesn't change people. It reveals them.
โอ้ย นี่แหละพระเอกหมอลำ
กับภาคต่อของหนังแก๊งม่วนป่วนอีสานบ้านเฮาที่คราวก่อนก็ป่วนกันยันนอกจอจนมาภาคนี้ก็เลยต้องขอเปลี่ยนตัวพระเอกจากนายอาร์ตี้มาเป็นนายเต่าภูสินโดยในภาคนี้นี่เขาก็จะใส่ความเป็นวิถีชีวิตแห่งลูกอีสานให้มากขึ้นรับรองได้ว่าแซ่บไม่แพ้ภาคแรกอย่างแน่นอน
สารพันบ้านหนองฮี
เออว่าแต่บ้านหนองฮีนี่มันอยู่ตรงไหนแล้วหนองฮีกับฮีเป็นหนองนี่มันต่างกันไหมรู้แค่ว่าฮีเป็นหนองนี่คงต้องฉีดยาใครรู้เรื่องภาษาช่วยมาบอกฉันทีนี่งงจริงๆนะเนี่ย และสัปดาห์นี้ก็มีหนังประเภทต่างคนต่างฉายหลากหลายแนวมาให้ดูกันเพียบเริ่มจากทางฝั่งของโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ นี่ก็มีตั้งแต่หนังไทยที่ว่าด้วยเรื่องราวความสัมพันธ์ฉันมิตรของเด็กน้อยสองคนในหมู่บ้านเล็กๆทางแถบภาคอีสานหรือจะเป็นการเดินทางอันแสนยิ่งใหญ่ของฉวนซางหรือพระถังซัมจั๋งที่คราวนี้ไม่ได้มีหงอคงลูกศิษย์ติดสอยห้อยตามไปด้วยแต่ท่านก็ยังจะเดินทางไปชมพูทวีปเพื่อรวบรวมพระไตรปิฎกแล้วนำกลับมายังประเทศจีนหรือจะเป็นหนัง ดี ซี จี เยี่ยมผลงานของนิพันธ์เจ้าเจริญพรตอนนี้ได้เลิกลงโรงฉายกับเขาแล้วใครอยากจะอุดหนุนหนังฝีมือคนไทยก็ไปชมกันได้มีฉายเฉพาะโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ เอ็กซ์ เท่านั้นจ้า มาทางฝั่งของโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์กันบ้างแต่อันนี้นี่มากันเป็นแพ็คโดยเทศกาลหนังที่ใช้ชื่อว่า Italian Film Festival Bangkok สองพันสิบหก ที่รวมเอาหนังรางวัลจากอิตาลีเจ็ดเรื่องจัดมาให้ดูกันแบบเป็นชุดตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบแปด กันยายนนี้ที่ เอ็ม Quartier ใครสนใจก็เข้าไปชมรายละเอียดกันได้ที่เว็บไซต์ของเมเจอร์นี่แหละแค่นี้นะสวัสดี
Comunque al ristorante ci vado pure, che ne so, una piola, un'osteria, la trattoria. Una pizzeria.
E la multa?
คือหนังที่จะเข้าสัปดาห์หน้าทั้งหมดนะครับเยอะแยะมากมายก่อนจะไปดูข่าวกันมีอัปเดตเรื่องหนึ่งนะครับคือในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีคนญี่ปุ่นซึ่งเป็นถ้าถือว่าคนโอ้โหอายุเยอะมากเลยนะ
ครับผม
ช่างภาพคู่ใจของอากิเอ่อโคริเอดะนะครับโคริเอดะยาฮิโรฮิโรคาสุโคริเอดะคนนี้มีชื่อว่ายูทากะยามาซากินะครับก็มาในงาน
อืม ค่ะ
The Little Big Film Project นะครับก็มาบรรยายมาพูดหลายๆอย่างนะครับแล้วก็มีหนังเรื่องใหม่มาฉายด้วยครับ
Big Films Project
After the Storm เนี่ยพี่นันไม่อยู่ไม่มีคนพูดโคริเอดะให้
โคเรดา
สายนั้นเนาะผู้กำกับเรื่อง
เออ
Like Father Like Son นะคะ แล้วก็ Our Little Sister
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าเรื่องใหม่ After the Storm เนี่ยจะเข้าฉาย
อ่า
ก็เป็นผู้กำกับประเภทกำกับอบอุ่นนะนะสายอบอุ่น
สิบห้ากันยา
อ่า
สาย
น้ำตา
เป็น
สายดราม่
ไหลสาย
พี่ต่อดูไว้ให้
า
like father like son อะไรอย่างนั้นสะสะเทือนหน่อย
ไม่ดู คือมันสะเทือนผมดูไอ้ Little Sister
อ๋อ Our Little Sister
เอ อแต่ว่าดีดีก็อบอุ่นแบบ
ดีป่ะคะ
อืม
ญี่ปุ่นน่ะ
อ่า
แต่ว่าไอ้ like father
อบอุ่นน้ำตาไหล แล้วก็ถึงจังหวะก็
like father พล็อตมัน
นึกออกไหม
อืม
月に一度の
ปากก็ต่อยเราเลยแบบ
子供と過ごす時間。
คิดดูมันทำพล็อตมาได้ยังไง Like Father เรื่องของแบบสลับลูกกันตอนเด็กแล้วโตมา
ค่ะ
อืม
ค่อย
ค่อยมา
เนอะกว่าจะ
เออจะยังไงวะ
รู้
รู้แล้วมันจะทำใจยังไงเออ
อย่างเงี้ยเออ แล้วพอมาเจอกูก็ว่าทำไมไม่ไม่เหมือนเลยวะ
<laughs>
เนี่ย
ค่ะ
อ่ะนี่คือเรื่องราวของช่างภาพนะครับคนที่มาคือยูทากะยามาสกิเป็นช่างภาพคู่ใจที่ทำงานให้โคเรียดะทุกเรื่องนะครับอ่ะไปดูข่าวดีกว่า
ค่ะ
จ้า
มี
ก่อนจะไปก่อนจะไป
มีอีกเหรอมีอีกเหรอ
มีหนังในซองค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้ของรางวัลใช่เพราะนี้ของ
เขาทวงกันมา
เดี๋ยวไอ้คนทวงอ่ะแกก็ไม่ใช่จะทายถูกอะไรมากมาย
รางวัลเยอะอยู่
ก็ถ่ายสารวัตรหมาบ้าสารวัตรอะไรอย่างงี้อยู่ตลอด
<laughs> ทวงใน Facebook กันมา
แต่ขอบคุณที่ช่วยทักท้วง
เวลา
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับ
ก็สำหรับปริศนาหนังในซองของเราในวันนี้นะคะคำใบ้แรกก็คือเด็กมีปัญหา
จ้ะ
หาหาหา
หรือยิงเจ้าเล่ห์เนี่ย
ส่งมาสี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์ทายใน
ค่ะ
Facebook ไม่ไม่ได้รางวัลนะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องส่ง เอส เอ็ม
ต้องส่ง
เออ
เอสมานะคะ
เอสเอ็ม เอสนะตอนนี้ไปดูข่าวครับ News Update ครับ
ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะเป็นข่าวของไชอา ลาบัฟค่ะเขาออกมาให้สัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์การทำงานกับสตีเว่น สปิลเบิร์กค่ะว่าไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวังเอาไว้เลยและเขานะคะก็ยังไม่ชอบหนังที่ตัวเองเล่นให้กับสตีเว่นด้วยยกเว้นเพียงแค่เรื่องเดียวเท่านั้นเองนะคะซึ่งก็ไม่ใช่งานที่สปิลเบิร์กเนี่ยกำกับด้วยแต่ว่าอำนวยการสร้างแล้วไมเคิลเบย์กำกับค่ะคือไชอา ลาบัฟนะคะให้สัมภาษณ์กับนิตยสารนะคะแล้วก็ให้ให้สัมภาษณ์กับ Variety นะคะถึงผู้กำกับคนนี้บอกว่าคือถึงเขาจะเป็นคนปั้นให้ไชอาดังก็เหอะแล้วก็เลือกให้เล่นถึงไชอาไชอา ไชอาคือเล่นหกเรื่องแต่ว่าใช่เยอะมากนะ
ครับ
อินดี้อินดี้
เล่นอินเดียเป็นลูกชายอินเดียนา
อ่า
ใช่เล่นเล่นแบบ
โจนส์จำได้
Eagle Eyes Disturbia อย่างนี้แต่ว่าก็บอกว่าแบบไม่สนุกเลยกับหนังพวกนั้น
สนุกไปเล่นไอ้นั่นไงเป็นหนุกหลังๆอ่ะตอนทำเพี้ยนๆแล้วอ่ะ
เขาไม่เขาบอกว่าเขาเขาสนุกอยู่เรื่องเดียว Transformer ภาคแรก <laughs> คืออย่างนี้คืออย่างนี้เขาบอกว่าคุณได้ไปอยู่จุดนั้นแต่กลับพบว่าสุดท้ายไม่ได้พบว่าสปิลเบิร์กเนี่ยเป็นอย่างที่ฝันเอาไว้เลยกลับกลายเป็นว่าสปิลเบิร์กที่เปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นว่ากลายเป็นกลายเป็นพวกผู้บริหารมากกว่าผู้กำกับทุกอย่างในหนังของเขาถูกวางแผนเอาไว้อย่างละเอียดละออคุณได้รับการบอกบทพูดมาก่อนน่าจะถ่ายทำสักสามสิบเจ็ดวิได้ซึ่งการต้องทำอะไรแบบนั้นอยู่ห้าปีทำให้เริ่มรู้สึกว่าเรากำลังใช้ชีวิตไปเพื่ออะไรกันแน่
อือหือ อ๋อ
อื
โอ้ย
ม
จริงๆน้ำหนักการพูดของไชลาบัฟก็ไม่ใช่น่าฟังเท่าไหร่นะ
อ่า เนาะ
อืม
หลังๆมันเพี้ยนๆอ่ะ เพี้ยนอ่ะ
ซึ่งเขาก็ยังได้เล่นหนังภาคต่อด้วยนะคะ Indiana Jones นะคะ
จะเล่นอีกเหรอได้เล่นไหม
ได้เล่น
โอเคครับ
แต่ก็เนี่ยเออเขาบอกว่าหนังที่เราทำงานด้วยกันแล้วผมก็ชอบแค่ Transformer ภาคแรกเท่านั้นเอง เออ
มันได้
ลาบัฟลาบัฟ
มันชอบนี่มันชอบ
มันได้ดูดปากกับเมแกนฟ็อกอะเด
ใช่อะลาบัฟ
มันชอบเล่นไอ้นี่ Nymphomaniac อย่างนั้นอ่ะมันชอบ เป็นคนแบบนั้น เอาจากข่าวของหนังฮอลลีวูดไปที่ข่าวหนังจีนกันบ้างนะครับเป็นเรื่องของดารารุ่นเก่าครับอันนี้ต้องถามพี่ต่อพี่ต่อน่าจะรู้จักว่านจื่อเหลียง
ค่ะ
โอ้รู้จักดิ
เราจะเรียกชื่อดาราให้มันถูกต้องนะครับไม่ใช่
ว่านจือเหลียง
พี่ต่อโฆษณาโฆษณาสินค้าที่เราเรียกดาราฮ่องกงว่าคุณติงลี่ไหมครับผมชอบ
<laughs>
ผมยินดีมากเลยได้เล่นหนังได้ร่วมงานกับคุณติงลี่ ชอบมากเลย
ไม่แต่ว่าผมว่าอ่าอีตาอ่าลีลีลีเหลียงเหวยใช่ไหม
เหลียงเว่ยครับ
แกก็คง คือคนจะจดจำแกได้มากที่สุดไงในในติงลี่อ่ะคนไทยก็จะรู้จักแกในติงลี่หรือเปล่า
ไม่ไปเรียกคุณ ก็เป็นติงลี่ไปแล้วใช่ไหม
ก็เป็นติงลี่ไปแล้ว
โอเคโอเค
เหมือนเหมือนเราวันหนึ่งเราเจอไอ้ใครอะที่เล่นเป็นชายน้อยเล่นเป็นตะหงิกอะ
แล้วก็เรียก
ค่ะ
ตะหงิกเลย
บรรชายน้อย
แล้วก็เรียกมันให้ชายน้อยนึกออกป่ะแบบ
โอเค โอเคแต่มึงมึงต้องหงิกตลอด
อือหือ
เดียวกัน
นะนะฮะเอากลับมาที่
ไม่เจอหน้าของหงิกให้ดูนะ <laughs> ช่วยหงิกหน่อยนะ
กลับมาที่ว่านจื่อเหลียงนะครับย้อนย้อนหน่อยแล้วกันว่าว่านจื่อ
ค่ะ
ว่านจือเหลียงนี่คือจางซันฟงเคยเล่นอ่าเล่นเป็น
เหลียงเป็นใคร จางจือ สำหรับผมสำหรับผมเนี่ยว่านจื่อเหลียงคือซิยินกุ้ย
โอ้โหผมเนี่ยจางซันฟงเลยจางซันฟงประกบมีเสีย
ชอบ พี่ต่อดูจาก พี่ต่อดูจากซันฟงพี่ต่อเดี๋ยวนี้สิครับ
อันแน่
นี่ นี
อัน่แน่
เหมือนคนละคนอะ
แกเป็น แก
ได้ จางซันฟงนี่
แกเป็นนักแสดงของแบบยุคทีวีบีนะครับแล้วก็เริ่มมาตั้งแต่สมัยเป็น อาร์ ที วี เอทีวีนะครับ
อาร์ ที วีอาร์ที วี
ค่ะ
อย่างที่พี่ต่อบอกเขาเลยเคยเล่นเป็นจางซันฟงมาเคยเล่นเป็นทั้งซิยินกุ้ยเป็นเล็กซิหงก็เล่นมาแล้วครับแต่ที่เป็นข่าวณวันนี้เนี่ยเพราะแกจะมาประกาศว่าหลังจากหนังสยองขวัญเรื่องสุดท้ายเนี่ยซอมบี้ซอมบิโอโลจีเนี่ยแกจะเลิกเล่นหนังละ
อ่า ครับ อืม
ไม่เอาละเพราะว่าอายุเยอะละ
อื
แล้วก็แกบอกว่าผมเป็นเบาหวานครับแม้จะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแต่การ
ม
เห็นไหม
ทำหนังต้องอาศัยกำลังเยอะมากเลยไม่มั่นใจว่าจะทำได้ต่อไปอีกหรือเปล่า
การการออกกำลังกายคือไม่ได้ช่วยอะไรกับชีวิตคุณเลย
กับกับเบาหวานแกจะ
คือคืออะไรทุกอย่างเลยกินกินมาเถอะ
แหลกแล้ว
สรุปนะสุดท้าย
ไม่เป็นไรขนาดมันเป็นซิยิน
นี่นี่นี่คือคติ
ใช
ซิยิน่ซิยินกุ้ยยังเป็น
คติจากข่าว
จริงๆแล้วอะ
เบาหวานได้
แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นถูกไหม
ซิยินกุ้ยยังเป็นเบาหวาน จริงป่ะ
จริงมันก็เป็นกรรมพันธุ์ไม่ใช่หรอพันธุกรรมอะไรเงี้ย
คติคติจากว่านจือเหลียงบอก
เออ
ออกกำลังกายไม่ช่วยแหละ
ไม่ช่วยอะไรใช่
ไอซิยินกุ้ยเนี่ยกำลังมันเยอะมากทั้งวังวังชา
เออ กินข้าวทีละถังอ่ะ
<laughs> ยังเบาหวาน
รู้จักไหมถ้ากินกล้วยไม่รู้จักนะ
ไม่รู้จัก
ผมว่ามันเป็นเบาหวานที่ตรงนั้นเลยพี่กินข้าวถัง
เออ เออ
ข้าวใช่ไหม
อย่างนั้นแหละ นะก็ตอนนี้หกสิบหกแล้วครับแล้วก็ลูกชายก็อายุยี่สิบเอ็ดแล้วเขา
เชื่อไหมตอนหลังๆผมมาชอบแกตอนแกเล่นพวกหนังมาเฟียเว้ยแล้วแกชอบเป็นตัวผู้ร้ายในหนังมาเฟีย
อืม
เป็นไอ้โกงๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็บางทีก็ยิงกับโจหวนฟ้าตั้งหลายเรื่องไง
อ่าใช่ใช่แล้วแกจะถอยมาทำงานเบื้องหลังเพราะแกอยากทำพวกซีรีส์ทำหนังอะไรเงี้ยนะฮะ
เออ
โอ
วางมาตั้งแต่หนุ่มละไม่ได้ทำสักทีก็ได้โอกาส
้ ค่ะ
คนซื่อชื่อว่าน
ทำ ว่านจื่อเหลียงครับผม
นี่
ครับผม มาที่ฝั่งของโปรเจกต์ในฝันของชาวเอเชียกันบ้างดีกว่านะคะ คือคุณจาพนม <laughs> มีคุณให้
คุณนะ
เจอกับคุณอิโก้อูไวนะคะ
อีโก้ไวส์
อูไวส์
ออกเสียงให้มันแบบอูไวส์
โอ้ไวท์
อูไวส์จากอินโดนีเซียนะคะ แล้วก็มีไทเกอร์เฉินจากจีน
ครับ <laughs> ไอเสือ
<laughs> ร่วมด้วยนางแบบสาวแองเจล่าเบบี้
เบบี้
ในหนังแอคชั่นนะคะที่ใช้ชื่อว่า
ชอบจัง
Makeshift Squad นะคะ เขาบอกว่าเป็น Expendable แห่งเอเชียเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งจะได้แกรี่มัก
พี่บ้านเรื่องหนังคีนูรีฟไหม
มาผู้ช่วยกำกับนะคะ
ใช่
จากหนัง Bodyguard and Assassin นะคะ
โคตรห่วยเลย
แล้วก็ The Grandmaster นะคะ มากุมบัง
มังเหียน
เกียน
บังเหียน
มันมันจะหวาดเสียวครับนี่มันจะหวาดเสียว
บังเหียนนะคะ
อ่ะสะกดใหม่สิหอ เอีย
ส
ยอ
อยน
ไม่ใช่นี่ออกผิดหอเอียยอนอเหียน
อียอนอเหียน
อ่
อ่า
<laughs> ซึ่งหากทุกคนลงตัวหนังเรื่องนี้นะคะ
า <laughs>
ก็จะเปิดกล้องในต้นปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ อีโก อูไวส์นะคะ ดาราแอคชั่นจากอินโดนีเซียเนี่ย ดังมาจากเรื่อง The Raid แล้วก็เคยได้ไปรับเชิญนะคะใน
จ้ะ
Star Wars The Force Awakens มาแล้วด้วย นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังได้เล่นหนังฮอลลีวูดเรื่อง Beyond Skyline ค่ะ
จ้ะ
ส่วนไทเกอร์เฉินเนี่ยเป็นสตันท์แมนลูกศิษย์ของหยวนวูปิง
อืม
อือ
ที่สนิทสนมกับคีนูรีฟ
อืม แล้วก็
ระหว่างตอนถ่ายทำ The Matrix
ทำหนังห่วยๆมา
เฮ้ยถ้าผมนึกออกไอ้ที่
<laughs> จนคีนูรีฟเจ้าตัวมาเป็น Man of ในใน Man of Tai Chi
ใน Man of Tai Chi เนี่ย
เออ เป็นผลงานกำกับเรื่องแรกของตัวเองด้วย
มันได้สู้กับอีโก้ไวส์ด้วย
อืม เหรอ
มันมีฉากตอนท้าย
เอาเหรอ
ตอนไหนวะ
มันไม่ยอมสู้ผมจำได้เออแล้วก็เราก็เมื่อไหร่มันจะได้สู้กันแล้วมันก็วิ่งหนีกัน
อืม เออ
แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย ผมเกลียดผมพระเอกเรื่องนี้มากเลย
อ๋อ
ผมจำเอ๊ะมันเล่นเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่หรอที่มันอะไรอ่ะฟอร์มกวนตรงหรืออะไรอ่ะ อะไรสักอย่าง
อ๋อไอ้ไอ้นี่คนที่อันนี้คนอันเอ่ออะไรนะชื่อไทยแปลกๆเนี่ย
อีกคนเหรอ เออ
จำไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ขอขอเวลานึกก่อน
อ่าส่วนจาพนมเองนะคะ เขาบอกว่าก็ยังมีงานในต่างประเทศอย่างต่อเนื่องหลังจากเข้าฉากใน Triple X นะคะ กับวินดีเซล แล้วก็ดอนนี่เยนไปแล้วเนี่ย ก็มีข่าวว่าจาอาจจะได้ร่วมงานกับเจสันสเตแธมอีกครั้งหนึ่งในหนังแอคชั่นว่าด้วยการปฏิบัติภารกิจบุกเรือโจรสลัดของทหารหน่วยพิเศษนะคะใน High Value Target ค่ะ
อืม
นี่คือจาพนมล่าสุดนะครับ
อืม
ว้าว
ดาวพนมมือ พนมมือไหว้
ขอบคุณครับพี่จา สุดท้ายไปดูตัวอย่างหนังนะครับ หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Collateral Beauty ครับเป็นงานของวิล สมิธนะครับแล้วก็มีเฮเลนมิเรน
ว้าว ค่ะ
มาร่วมแสดงด้วย Collateral Beauty เป็นงานกำกับของเดวิดแฟรงเกลนะครับทำ Devil Devil Wears Prada
อืม
อื
แล้วก็ Marry Me มาเอาไปดูตัวอย่างดีกว่าครับ
ม
โอ้หมุ
To connect. Love, time, death. Now, these three things connect every single human being on earth. We long for love. We wish we had more time. And we fear death.
Did you lose a child, Howard?
Howard is a brilliant, creative, charismatic guy. He used to love life. Right now, he hates it.
I try to talk to him, I try to reach him, and he's not there. I miss him.
He writes letters.
Who are they to?
Howard doesn't write letters to people. He writes to things. Time, love, death.
Kids write letters to Santa Claus. It doesn't mean they're crazy.
No, this is therapeutic.
Who did you write the letter to?
I wrote the letter to death.
Nice to meet you. They're charmed, I'm sure.
Nope.
People write letters to the universe all the time. Most don't get a personal response, but you are.
I don't want this.
I'm time.
I'm a gift, and you're wasting it.
You're gonna think I'm crazy, but I'm having conversations.
I am love.
Don't try and live without me, Howard.
I saw you in her eyes when she called me daddy, and you betrayed me.
I'm the reason for everything.
If you can accept that, then maybe you get to live again.
He's reaching out to the cosmos for answers.
There's so much more at stake here than you even understand.
You've been given a gift. This profound connection to everything. Just look for it. I promise you, it's there. The Collateral Beauty.
The Collateral Beauty ดาราเราเพียบเลยอ่ะ
น่าดูนะ
เราไปดูกัน มีมีเรื่องเกี่ยวกับชุดมาเยอะแยะเลยครับพี่ต่อผมเอาสั้นๆแล้วกัน
จ้า
ลิงโจเล่บอกว่าแหวนกรีนแลนเทิร์นทำได้ทุกอย่างยกเว้นหาตังค์ให้หนัง
แรง
แรงอ่ะ
ก็หนังไม่ได้ใส่แหวนไง
เออผมกลับไม่ใส่ไงเออ
มันได้รัดอ่ะ
ใส่ปลอกแทน เยอะครับเดี๋ยวให้ว่ากันแล้วกันนะครับ
ครับผม
ต้องเอาอ่านหน่อยใช่ไหมอ่านกันก็ได้มา
อ่ามาอ่าน
สวัสดี Viewfinder โอเค
เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รายการเริ่มหรือยังครับ
ชุดกางเกงในหน้ากากกางเกงในครับเดียบันเจิดหนุกดีครับคุณเอกลำปางบอกมันชื่ออะไรผมจำไม่ได้
เหรอคะใช่เดียวกันปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้ากากเห็นไตเห็นไตนั่นไง
เออเออ
เห็นไตฮาราคาเมน
โยสวัสดีพิธีกรทุกท่านขอรับลิงเจเล่สวัสดีครับ
โย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Godzilla ขอรับพ่นไฟได้มันไม่ใช่พ่นไฟสิ
อ๋อเขาบอกว่าวันนี้มีคนมาดูเราทางเน็ตเยอะเพราะว่าตอนนี้ช่องสามกำลังฉายละครของป๊อต
ปอปอนไหนวะพี่
แปลว่าอะไรอ่ะ
ป๊อตป๊อตมีดาราชื่อป๊อตไหมหรือป๊อตโมเดิร์นด็อกเล่นละคร
ปอนน้องเล่นละครนะฮะ
ก็ไม่รู้
บรรจงร้อยมันมาลายนะนะ
เอ๊ะยังไงนะ
ไม่รู้ใครเล่นละครใครเป็นพระเอกช่องสามตอนนี้
พี่ผมว่า
แล้วเกี่ยวอะไรกับเราอ่ะ
รู้แต่ว่านางเอกชื่อนางกฐิน
ปอบ
พี่หนูไม่รู้ละครเลยอ่ะหนูไม่รู
หรืออีกฐินอะไรเนี่ยแหละ
เฮ้ยผมผม้
เออ
เห็นอยู่เมื่อวานผมเห็นอยู่อีกกระถินกระเถินเลยเนี่ย
เออ อีกฐิน
หนูไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้ก็
รู้สึกแย่จัง
กำลังฮิตมากอีกฐิน
และและเกี่ยวอะไรกับเราอ่ะ
ไม่ต้องดูเลยนะ
อย่าไปดูนะอีกกระถิน
ดู ดูยายเอลิส แสบพอกัน
และเกี่ยวอะไรกับหนูอ่ะ
แหวนเนี่ยแหวนกรีนแลนเทิร์นทำให้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างยกเว้นหาเงินให้หนัง
อ้าว
อื
ค่ะ
ครับครับครับสุดยอดครับแหลมคมครับนี่ก็เลย
ม
ชุดก็อะไรเนี่ย
cross cross face no ghost
Ghost Ghost Face อ๋อ Ghost Face ไอ้หน้าขาวในสครีม
scream อ๋อ
อ่า
อืมหน้ากากผ้าคลุมขาวผ้าคลุมสีดำเนี่ย
มีถามว่า Sully น่าดูใน IMAX ไหมคะ
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
Sully เรื่องอะไรวะ Sully Sully
เดี๋ยวอลิสจะรีวิว Sully
Sully นี่เป็นเรื่องย่อคือชื่อเล่นๆของ Godzilla ใช่ไหม
ซอลซอลลิซิล่า
no
ใช่
<laughs> คือที่ Sully ตกเนี่ยจริงๆมันเป็นเพราะ Godzilla ใช่ไหม
เออแล้วก็มีคนถามอีกว่า
บอ
ทำไมเนี่ยอภินันท์ไม่อยู่ว่าจะถามว่าทำไมหนังไอ้แฟนเดย์มันถึงได้เงินร้อยล้านช้าจัง ใครไปดูมาแล้วมั้ง
หนูดูแล้ว <laughs> หนูดูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลองดูเดี๋ยวลองดู
ดูแล้วผมก็ดูแล้วฮะ
แล้วทำไมมันได้ร้อยล้านช้าฮะ
เออเดี๋ยวลองดู อืม
เป็นเพราะว่า Godzilla เข้าอาทิตย์นี้ฮะ
เสร็จละวัยรุ่นก็ไปดู Godzilla
เอาเอาจริงๆตอนตอนตอนนี้มี choice เยอะมากสำหรับหนัง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาวิพากษ์กัน
ค่ะ
นะตอนนี้พักสักครู่ครับ
อืม ครับ